สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุ๋ยสมศิลป์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 ตั้งอยู่เลขที่ 258/263 ถนนรัตนโกสินทร์ 200 ปี หมู่ที่ 6 ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2513 ด้วยความร่วมมือของมูลนิธิการศึกษามิตรภาพไทยอเมริกัน และข้าราชการ พ่อค้าประชาชนจังหวัดระนอง บริเวณโรงเรียนมีเนื้อที่ 51 ไร่ 2 งาน วิสัยทัศน์ ภายในปี 2558 โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ครูเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ชุมชนเข้มแข็งสู่สากล บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก คำขวัญประจำโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพญาสัตบรรณ ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกเฟื่องฟ้า โรงเรียนได้จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีห้องเรียนจำนวน 14 ห้อง มีนักเรียนจำนวน 393 คน มีครูจำนวน 21 คน ทีมบริหาร นำโดย นายจเร จันวัฒนาเดชากุล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติศักดิ์ จรัสบุษราคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางณหทัยขุนแผ้ว หัวหน้าบริหารงานวิชาการ นางสาวธิดามัธยัสถ์ หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ นายสุขสวัสดิ์สิริลาภวรชัย หัวหน้าบริหารงานบุคคล นางเสาวคนสวัสดี หัวหน้าบริหารงานทั่วไป คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มี นายชวลิตเทพประดิษฐ์ เป็นประธานกรรมการสถานศึกษา ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ มีอาคารเรียนจำนวน5หลัง คือ อาคารหมากเหลือง อาคารเฟื่องฟ้า อาคารพญาสัตบรรณ อาคารจันผา และอาคารลีลาวดี อาคารประกอบจำแนกได้ดังนี้คือ อาคารอเนกประสงค์จำนวน2หลัง ใช้ประโยชน์ทางการศึกษาดังต่อไปนี้ คือ ใช้เป็นห้องอาหารมิตรภาพ ห้องสหกรณ์ ห้องสวัสดิการ และห้องคาราโอเกะ ห้องน้ำห้องส้วมสำหรับนักเรียน มีจำนวน5หลัง ให้ใช้บริการ 24 ที่ และสำหรับคนพิการอีก2ที่ คือ อาคารจำปี อาคารจำปา อาคารสายหยุด อาคารพุทธซ้อน และอาคารซ่อนกลิ่น โรงเรียนมีเรือนเพาะชำจำนวน2หลัง คือ กันเกราและเสาวรสค่ะ เป้าหมายด้านปัจจัย Input พัฒนาโรงเรียน โรงเรียนมีเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียน มีแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน บุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการประชุม วางแผนการดำเนินงาน จนเกิดผลลัพธ์ที่คุ้มค่าน่าภาคภูมิใจ โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมนิเทศและประเมินการพัฒนาโรงเรียนอยู่เสมอๆ ทางโรงเรียนมีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนทุกคน จึงจัดทำโครงการวัดน้อยในโรงเรียนขึ้น โดยเน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาคุณธรรม และศีลธรรม ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนอย่างยั่งยืน ด้านบริเวณโดยรอบของโรงเรียน อาคารเรียนสะอาด เป็นระเบียบ มีแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียน และส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม บรรยากาศที่โรงเรียนอบอุ่นเหมือนบ้าน ครูปฏิบัติต่อนักเรียนเสมือนลูกหลาน นักเรียนมีความสุขและปลอดภัย มีการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับพิษภัยของสารเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักเรียนปลอดสารเสพติดและอบายมุขทุกชนิด ทั้งที่บ้านและในโรงเรียน เป้าหมายด้านกระบวนการ โปรเซส จัดการเรียนรู้ ห้องสมุดมีชีวิต ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ มีอุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ทันสมัยพร้อมใช้ มีระบบสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่เพียงพอสำหรับครูและนักเรียน มีการปรับปรุงสื่อการเรียนรู้ เทคโนโลยีและบูรณาการได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนมีโครงการกีฬาสีเชื่อมความสัมพันธ์ เป็นศูนย์กีฬาชุมชน สนามกีฬาได้มาตรฐาน มีการให้บริการชุมชนและนักเรียน ได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า โรงเรียนมีห้องสุขาเพียงพอกับการใช้งานของนักเรียน มีความสะอาดทั้งภายในและภายนอก ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นอันตราย มีแสงสว่างเพียงพอ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีมาตรการการดูแลรักษา ด้วยจิตอาสาของนักเรียน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนได้รับความรู้ เต็มตามศักยภาพ ผู้บริหารเป็นที่ยอมรับในการเป็นนักพัฒนา มีการบริหารจัดการอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมมือทำงานเชิงรุก ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีผลงานเชิงประจักษ์ จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป้าหมายด้านกระบวนการโปรเซส ปลูกฝังนิสัยนักเรียน ทางโรงเรียนมีโครงการเข้าค่ายลูกเสือ ยุวกาชาด จัดให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ ฝึกความมีระเบียบ วินัย ความเคารพ ความอดทน การรักษาความสะอาด ตรงต่อเวลา กิจกรรม 5 ห้องชีวิต ฝึกนิสัยผ่านกิจกรรมชีวิตจริง 6 มิติ จากการมีส่วนร่วมของบ้าน วัด มัสยิด โรงเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำความดีทุกวัน ด้วยกาย วาจา ใจ และฝึกการควบคุมตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ผู้บริหารและครูปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ รักษาศีล และปฏิบัติตนตามคำสอน ในศาสนาที่นับถือ รักษาความสะอาด มีวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ปฏิบัติตนตรงต่อเวลา และมีความสุภาพนุ่มนวลต่อนักเรียน เป้าหมายด้านผลผลิต Output โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รางวัลสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหารระดับดี นักเรียนมีความใฝ่เรียน ใฝ่รู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2554 มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น นักเรียนใฝ่ดี มีวินัย มีความเคารพ อดทน มีจิตอาสา และมีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รับผิดชอบต่อส่วนรวม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี ทันโลกสามารถใช้เทคโนโลยี สามารถสื่อสารภาษาอาเซียนได้ และมีทักษะเลือกใช้เครือข่ายทางสังคมออนไลน์ มีความรู้ และทักษะในการสร้างอาชีพได้ นักเรียนมีความรู้ ความสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 ในระดับเครือข่ายการจัดการศึกษา ระดับจังหวัด และระดับภาค ทางโรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุข และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเยี่ยมชมสถานศึกษาของเราในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ